มื้อนี้แม่ว่าพามาเที่ยวสวนน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะ มื้อนี้แม่ว่าพามาเที่ยวสวนน้ำนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เฮาสิเข้าไปนะคะ แม่ว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in USA ให้แม่ว่านำเด้อค่ะ กดได้แล้วก็ตามมาเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะเคาน์เตอร์เช็คอินก็อยู่ฝั่งขวามือนี่นะคะ มาถึงห้องแล้วค่ะ ทีวี Two bed ห้องก็ถือว่ากว้างดีอยู่เนาะค่ะ ก็โอเคอยู่ อันนี้ก็เป็นตู้เย็น แล้วก็เป็นซิงค์ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ตอนนี้แม่ว่าก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิพาไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ จั่งสิพาไปเล่นน้ำ แม่ว่าจะเลือกตัวนี้นะคะ Deluxe Burger ค่ะ แล้วก็ของลูกสาวนะคะก็คือ Chicken Tenders นี่นะคะ นี่ไงสีเหลืองสวย
Water, no ice. Water with ice. And then I have a kid's water, no ice.
Yeah, thank you so much.
Absolutely. Oh,
Oh, yeah, cheers. Cold? ของลูกสาวเนาะค่ะก็เป็นไก่ทอดนะคะ อันนี้ของแม่วะค่ะ เป็นเบอร์เกอร์เนาะค่ะ แล้วก็ของสามีแม่วะก็สิเป็นแบบสลัด top ด้วยกุ้งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ถ้าเบอร์เกอร์มันชิ้นใหญ่เนาะค่ะ แม่ว่าก็สิใช้วิธีหั่นครึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินเนาะค่ะ เราก็บ่ต้องลำบากอ้าปากกว้างๆ แล้วก็มากัดกินเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ผ่าออกมาก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ตอนนี้กินหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ของลูกสาวกินบ่ทันหมด ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ว่าคิดว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่ราคาแพงที่สุดที่แม่ว่าเคยกินมาเนาะค่ะ ราคา 16 เหรียญเนาะค่ะเบอร์เกอร์อันนี้ <laughs> แต่ว่าก็จั่งว่าล่ะค่ะ เลือกบ่ได้ ร้านนี้นะคะก็อยู่ในสวนน้ำ Kalahari นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็สิไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็สิไปเล่นน้ำกันค่ะ ตอนนี้แม่ว่าก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาอยู่ตรง water park แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ว่าสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่คนอยู่ในนี้เขาแบบบ่ต้องใส่แมสแล้วนะคะ เพราะว่าคนส่วนหลายเขาก็ฉีดวัคซีนกันแล้วเนาะค่ะ